สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ แล้ววันนี้เราก็พาไปพบกับสาระสั้นใน อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับ ห้า วิธีสังเกตครับว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนั้นขนร่วงหรือว่าผลัดขนกันแน่ หนึ่ง ผลัดขนแล้วต้องมีขนขึ้นใหม่ครับ วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือ หากตรงไหนที่ขนหลุดร่วงไป แล้วขนมันไม่ยอมขึ้นมาสักที นั่นเป็นสัญญาณที่น่ากังวลว่าไม่ใช่การผลัดขนแล้วครับ สอง พบเจอปัญหาผิวหนังร่วมด้วย แน่นอนว่าถ้าคุณเจอผื่นแดง ผิวหนังแห้งตกสะเก็ด หรือว่าปัญหาผิวหนังอื่นๆ บริเวณที่ขนร่วงด้วย นั่นย่อมไม่ใช่การผลัดขนแบบปกติแน่นอนครับ สาม ขนแห้งเสียอย่างเห็นได้ชัดครับ นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าสุขภาพเส้นขนของสัตว์เลี้ยงนั้นย่ำแย่มากๆครับ และเมื่อขนแห้งเสียมากๆ ก็จะหลุดร่วงออกมาได้ง่ายกว่าปกติ ปัญหานี้อาจจะมองออกได้ยากนิดหน่อยครับ เพราะคล้ายกับการผลัดขนปกติ ให้คุณนั้นลองสัมผัสขนและผิวหนังของสัตว์เลี้ยงของคุณดู ว่าแห้งหยาบกร้านหรือมีรังแคร่วมอยู่ด้วยหรือไม่ สี่ การผลัดขนจะไม่ร่วงเป็นหย่อมๆครับ หากขนร่วงเป็นหย่อมๆนั้น นั่นแปลว่าเป็นปัญหาสุขภาพผิวหนังอย่างแน่นอนครับ ห้า การผลัดขนนั้นจะเกิดขึ้นกับผิวหนังทั่วทั้งบริเวณ ขนที่งอกใหม่อาจจะใช้เวลาราว หนึ่งถึงสอง เดือนครับ จึงจะกลับมาเป็นปกติ ซึ่งหากนานกว่านี้ก็อาจจะเป็นปัญหาของสุขภาพผิวหนังได้ครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ของช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ